ที่เห็นอยู่นี้ครับก็เป็นสมาร์ทโฟนของ LG ครับรุ่นท็อป ในชื่อรุ่น LG G2 นะฮะ สำหรับ LG G2 นี้รุ่นนี้ก็คือมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เรียกว่าเป็นครั้งแรกของ LG เดี๋ยวเราจะมาพูดกันว่ามันมีอะไรบ้างที่เป็นครั้งแรกนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่า สมาร์ทโฟน LG ทั่วไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่น flagship หรือรุ่นธรรมดาเนี่ยเขาจะค่อนข้างมาช้า แต่ว่า G2 เนี่ยมาค่อนข้างเร็ว เปิดตัวปุ๊บ อีกเดือนกว่าๆก็มาแล้ว ซึ่งรุ่นนี้ก็จะขายในงาน Mobile Expo 2013 ที่ตั้งแต่วันที่ 3-6 ด้วยนะครับ ใครที่สนใจก็ซื้อหากันได้ในราคา 19,900 บาทนะครับ รุ่นใส่2กิก โอเค รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกที่มีการเรียกว่า dropping ออกไปก็คือคำว่า Optimus นะฮะ ก็เหลือเพียงว่า LG G2 เท่านั้น ซึ่งเป็นรุ่นแรกที่ตัด Optimus ออกไป ก่อนนี้เราคงจะทราบกันนี้ว่า Optimus เป็นชื่อที่ LG ใช้ ในการทำตลาด นะฮะ แต่ที่ 2 ที่เป็นครั้งแรกก็คือ LG มีการนำปุ่มทั้งหมด มาไว้ ด้านหลังเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ่ม power on off ปุ่ม power on off ปุ่ม rocker นะครับ มันอยู่ด้านหลัง โดยใช้ชื่อคอนเซปต์ว่า learning from you ครับ ก็คือเรียนรู้จาก คุณผู้ใช้ ว่าการใช้งานสมาร์ทโฟนเป็นยังไงนะฮะ ซึ่ง LG เคลมว่าการใช้งานสมาร์ทโฟนทั่วไปเนี่ย นิ้วมันอยู่ด้านหลังอย่างนี้ นะครับ นิ้วจะอยู่ตรงนี้ก็เลยเป็นคอนเซปต์ ที่ทำให้ปุ่มทั้งหมดมาไว้ด้านหลังนะครับ ส่วนสเปคเครื่องเดี๋ยวเราก็จะลงไว้นะครับว่ามันมีอะไรบ้าง สิ่งที่เป็นครั้งแรกอีกอย่างหนึ่งก็คือ รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกของโลกที่ใช้ชิปประมวลผลของ Qualcomm Snapdragon 800 ตัวแรกของโลกนี่ก็เป็น อย่างที่3นะฮะ เมื่อดูจากสเปคเครื่อง จะเห็นว่าเป็นสเปคเครื่องที่ค่อนข้างแรง แล้วก็ ผมมองว่าเรื่องของสเปคเนี่ยบรรดา สมาร์ทโฟน high-end เนี่ย มันคงไม่หนีกันนะฮะจุดตัดของสมาร์ทโฟน high-end จะอยู่ที่เรื่องของแบรนด์ เรื่องของ ฟีเจอร์ แล้วก็พวกภาพลักษณ์ต่างๆมากกว่านะฮะดังนั้นสเปคก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่สำคัญเท่าไหร่ นะครับ LG G2 ครับมาพร้อมกับขนาดหน้าจอ 5.2 นิ้วนะครับ ความละเอียด 1920p 1920 คูณ 1080 พิกเซล นะครับ 423 ppi นะฮะ ก็ ภาพนี้ค่อนข้างคมชัดเลยทีเดียวผมค่อนข้างชอบภาพของ LG ฮะ เพราะมันคมแล้วก็มันดูสมจริง รุ่นนี้ค่อนข้างจะมีฟีเจอร์เยอะพอสมควรนะครับ เราจะพูดเฉพาะ สิ่งใหม่ๆที่มีใน LG G2 แล้วกันนะฮะ อันดับแรกก็คือเรื่องของ Slide Aside ก็คือจะเป็นแบบ ให้เราใช้งาน3หน้า3แอปแบบเร็วนะครับ โดยเพียงใช้แค่ 3 นิ้ว ในการเลื่อน นะ นี่เรียกว่า slide aside นะครับ ต่อมานะครับก็เป็น ฟีเจอร์ที่ผมว่าสำคัญที่ควรจะมีก็คือเรียกว่าฟีเจอร์ Guest Mode นะครับ คือเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าสมาร์ทโฟนเนี่ย เป็นสิ่งที่เป็นของส่วนตัว ดังนั้นแล้วการที่ใครสักคนหนึ่งจะเป็นเพื่อนเราเป็นแฟนเราหรือจะเป็นครอบครัวเรายืมสมาร์ทโฟนมันก็เป็นการ private ตัวเองอยู่แล้ว การที่เราจะไม่ให้ มันก็อาจจะดูแปลกๆไปแต่ว่ามันเป็นของส่วนตัวดังนั้นการมี guest mode เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ซึ่ง guest mode เราก็ต้องมีการตั้งค่าก่อนนะฮะ ก็มีให้เลือกครับ swipe face unlock pattern pin password พวกนี้ก็ ใช้งานได้นะครับเป็น guest mode อีกอย่างนึงก็คือเพื่อป้องกันการที่จะใช้งาน แบบ เรียกรู้เท่าไม่ถึงการ เช่นแบบเด็กๆอาจจะไปซื้อ in-app purchase ไป ก็สามารถป้องกันได้แบบหนึ่ง เด็กๆจะต้องมาขอ pass หรืออะไรก็สักอย่างจากเครื่องเราก่อน นะครับ ถึงจะใช้ได้ แล้วก็มัน มีการล็อกแอปด้วยนะครับ เนี่ยฮะมันจะมีให้เราเซตแอปด้วยว่า แอปไหนเนี่ยที่จะเป็นแอปต้องห้ามสำหรับเด็กๆ ที่มาใช้งานเครื่องเราด้วย นี่ก็คือ guest mode นะครับ อีกฟีเจอร์หนึ่งที่ผมชอบมาก เรียกว่าฟีเจอร์ knock on ก็คือ เราจะไม่ต้องเปิดปิดเครื่องด้วยปุ่ม power on on off แบบทั่วไป เพียงแค่แตะ2ครั้ง มันก็ จะเปิด นะครับ นอกเหนือจากนี้แล้ว ก็ยังมีฟีเจอร์ที่ เรียกว่า Smart Screen แล้วก็ Smart Video สองฟีเจอร์นี้จริงๆ มันไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่มากนัก ถ้าเราเคยรู้จักกับ Samsung Galaxy S4 มาก่อนนะฮะ มันก็จะมีมานะครับ Smart Screen Smart Video เหมือนกันเลยครับ ก็ Smart Screen ก็เวลาเราดูอยู่แล้วเราละสายตาไป มันก็จะดับ วิดีโอก็เหมือนกันนะฮะ อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะฮะ ก็คือเราสามารถที่จะ ปรับ Virtual Button ได้นะครับ คือถ้าสังเกตตรงนี้ฮะ มันจะเป็น 4 อัน นะครับ พอดีว่าผมเซตว่าให้เป็น 4 อัน ซึ่งเราสามารถปรับได้ นี่ครับ อยู่ที่ Display แล้วก็ Front Touch Button นะครับ จะมีให้เลือกเยอะเลยครับ ตามสบายเลยครับว่าจะเอาแบบไหน ถ้าแบบบนสุดก็จะเป็น Default แล้วแต่เลยว่าจะเป็นแบบไหน รวมถึงมีธีมให้เลือก 4 ธีมนะครับ ขาว ขาวแล้วก็มีอันหนึ่ง อันที่หนึ่งคือขาว อันที่สองคือแบบมีไล่สีนะครับ แล้วก็สีดำ แล้วก็สีดำแบบไล่สี เป็นสีรูปแบบนะฮะ พูดถึง UI เอาจริงๆจากใจเลยครับ ผมรู้สึกว่า UI ของ LG ไม่สวย คือมันดูจืดๆ แล้วก็มันดูเหมือนของเล่นเกินไป ผมเลยว่ามันไม่ค่อยสวยนะเท่าไหร่ครับ ส่วนเรื่องกล้องจริงๆเราก็ถ่ายมาบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าด้วยสภาพที่เราอยู่ สภาพแวดล้อมที่เราอยู่ตอนนี้มันค่อนข้างที่จะมืดทำให้ภาพก็อาจจะได้ภาพที่ไม่ได้ชัดอะไรมากนะครับ แต่ก็พอก้อมแก้มได้ โดยส่วนตัวผมว่าภาพถ่ายของ LG เนี่ยค่อนข้างดีขึ้นเรื่อยๆ ตอนที่ผม test LG Optimus G Pro เนี่ย ผมว่ากล้องมันดีกว่า G ธรรมดา G รุ่นแรกนะครับ เดี๋ยวไว้ตอนรีวิวเราจะมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค สรุปเลย ผมว่า LG G2 เป็นสมาร์ทโฟนที่น่าสนใจ จะเรียกว่าความน่าสนใจของวงการสมาร์ทโฟนตอนนี้อยู่ที่เกาหลีหมดเลย ตอนนี้มี Note 3 กับ G2 ผมว่าเป็น 2 รุ่นที่น่าสนใจ ส่วนตัวผมไม่ได้มองว่า iPhone 5s และ iPhone 5C น่าสนใจมากนัก ผมมองว่า G2 และ Note 3 เป็นรุ่นที่น่าสนใจที่สุด แต่ทั้งหมดทั้งนี้ผมก็ไม่ได้หมายความว่า LG G2 จะสามารถที่จะทำให้ LG กลายเป็นเบอร์ต้นๆของสมาร์ทโฟนได้ แต่เป็นหลักฐานที่เห็นชัดๆว่า LG มาถูกทางแล้วในตลาดสมาร์ทโฟน โอเคครับ ทั้งหมดนี้ก็คือ พรีวิว LG G2 ขอบคุณมากครับ
I wish that it would be morning when people walk and leave their homes. I've been just thinking.